เผยสเปค Samsung Galaxy S ยี่สิบ Fan Edition ครบ ใช้ชิป Snapdragon แปดหกห้า ให้จอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แบบไม่โค้ง รองรับ ห้าจี เตรียมเปิดตัว ยี่สิบสาม กันยายนนี้ เผยสเปค Samsung Galaxy S ยี่สิบ Fan Edition ครบ ใช้ชิป Snapdragon แปดหกห้า ให้จอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แบบไม่โค้ง รองรับ ห้าจี เตรียมเปิดตัว ยี่สิบสาม กันยายนนี้ ล่าสุดทาง Samsung ได้ประกาศจัดงาน Galaxy Unpacked รอบใหม่ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่จะถึงนี้ครับ ถึงแม้ว่าในภาพทีเซอร์จะไม่ได้เปิดเผยว่าในงานนี้จะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์อะไรนะครับ แต่ถ้าดูจากคำโปรยที่ว่า Unpacked for Every Fan ที่แปลว่าแกะกล่องสำหรับแฟนๆทุกคนครับ ก็เป็นไปได้สูงว่าทาง Samsung จะเปิดตัว Smartphone รุ่น Samsung Galaxy S ยี่สิบ Fan Edition หรือ เอส ยี่สิบ FE ที่มีข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้นั่นเองครับ ส่วนสเปคอย่างเป็นทางการของ Samsung Galaxy S ยี่สิบ Fan Edition ก็ได้มีการเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คือจะมีขนาดตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดแปด คูณ เจ็ดสิบสี่จุดห้า คูณ แปดจุดสี่ มิลลิเมตร ซึ่งเป็นขนาดที่อยู่ระหว่าง เอส ยี่สิบ และ เอส ยี่สิบ Plus ครับ หน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดห้า นิ้ว พร้อมแบตเตอรี่ขนาด สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ที่รองรับระบบชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ ส่วนสเปคที่เหลือมีรายงานล่าสุดระบุว่าจะมีหน้าจอแสดงผลแบบ Super AMOLED ที่มีค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass สาม พร้อมกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล และกล้องหลัง สาม ตัวที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ที่มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส พร้อมกล้อง Ultra Wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล และกล้อง telephoto ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ที่รองรับการซูมภาพสูง สาม เท่า ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปดหกห้า รองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย ห้าจี และยังมีฟีเจอร์กันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบแปด อีกด้วยครับ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ พร้อมระบบ
ด้วยแบ่งแบตเตอรี่ให้กับอุปกรณ์อื่น
Wireless Power Share ได้แบบไร้สายได้ด้วยครับ คาดว่า Smartphone รุ่น Samsung Galaxy S ยี่สิบ Fan Edition จะเข้ามาทำตลาดที่ประเทศไทยด้วยครับ คราวนี้แฟนๆ Samsung บ้านเราก็เตรียมควักกระเป๋ากันได้เลยครับ